ทำนายดวงชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลในช่วงราหูอยู่ในเรือนราศีมีน คลิปนี้ คลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคำทำนายของราศีมีนกับลัคนามีนในช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก จนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด โดยจะใช้ศาสตร์โหราศาสตร์แล้วก็ใช้โหราศาสตร์แล้วก็ใช้ไพ่ทาโร่เปิดทำนายดวงนะคะ ทีเนี้ย เอ่อ ดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ โคจรย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีอริ ส่งผลให้ชาวราศีตุลเนี่ยที่แต่งงานมีลูกมีอ่าเมียน้อยอะไรพวกนี้จะเดือดร้อน ชาว ชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิบหก ตุลาคม สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปีเนี่ย ท่านก็จะมีปัญหาเดือดร้อนเพราะคนอายุน้อยกว่าเป็นหลัก คนอายุน้อยกว่าเป็นพิษ เดือดร้อนเพราะคนอายุน้อยกว่าทำเรื่องให้เกิดความวุ่นวายใจ โดยที่ว่าตัวท่านเองอ่ะ โดยพื้นฐานเนี่ยเป็นคนที่มีความรักและมีความผูกพันกับลูกมาก แต่ว่าในช่วงเนี่ยตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาจนถึง ห้า พฤษภาเนี่ย คือถึงคุณจะรักลูกแค่ไหนนะ แต่ว่าใน ในภพอริมีราหูไปอยู่เนี่ย ก็คือว่าลูกนี่โคตรจะเกเรเลยอะ เมื่อก่อนตั้งใจเรียน อย่างบางคนเนี่ย อ่า ช่วงที่ดาวราหู กรณีบางคนนะ กรณีบางคนเนี่ย ลูกเนี่ยเด็กดี เด็กดี น่ารัก มุ้งมิ้ง แต่ช่วงที่ราหูอ่ะไปอยู่ในเรือนอริของคนเป็นแม่เนี่ย ลูกเนี่ยทำให้แม่เนี่ยเครียดปวดหัวมาก ติดยาเกเร ไม่เรียน บางคนก็ไปมีแฟนตั้งท้อง คล้ายๆกับว่ามันจะเป็นช่วงเวลาการใช้กรรม ก็คือคุณน่ะก็จะปวดหัวเพราะลูกเนี่ย ลูกทำให้ ปวดหัว <laughs> ลูกก็ทำให้ปวดหัวแล้วก็ปวดหัวเพราะลูก ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่ะก็อาจจะมีความเอ่อมันก็เป็นไปได้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะมีเด็กๆมาชอบ สำหรับผู้ชายบางคนน่ะก็อาจจะมีเมียน้อยอ่า ผู้ชายบางคนก็ช่วงที่ผ่านมาก็มีเมียน้อย ก็ภพปุตตะจะเป็นภพที่เกี่ยวกับเมียน้อยนะ ปุตตะก็คือ ลูกเมียน้อยสังเกตไหมว่าผู้หญิงบางคนเนี่ยตอนตั้งท้องอ่ะผัวไปมีเมียน้อย สังเกตไหม อ่าเพราะว่าช่วงมันเป็นที่ว่าดวงของในดวงชะตาของผู้ชายคนนั้นเนี่ย ในดวงชะตาของผู้ชายคนนั้นเนี่ยช่วงที่ ช่วงที่ดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนปุตตะหรือดาวราหูเนี่ยมันก็เป็นไปได้ที่ว่า ผู้ชายคนนั้นน่ะมันจะไปมีเมียน้อยเพราะว่ามันเป็นในดวง เป็นกันทั้งนั้นเลย เป็นที่ดวงของคนคนนั้นน่ะผู้ชายบางคนเนี่ยช่วงที่เมียท้องอ่ะก็ไปมีเมียน้อยเพราะว่าภพปุตตะมันเป็นภพที่เกี่ยวกับเมียน้อย เมียน้อยลูกลูกชาย ลูกชายลูกสาว หมาแมว บริวารคนใช้ลูกจ้าง ปุตตะเนี่ยมันจะเป็นภพที่เกี่ยวกับเนี่ยแหละคนใช้ลูกจ้างเมียน้อย ลูกบริวารหมาแมวเพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีตุลบางท่านเนี่ยก็ ก็อาจจะเดือดร้อนเพราะเองอ่ะหมา หมาที่เลี้ยงหมาที่สัตว์เลี้ยงแสนรักของท่าน ไปกัดชาวบ้านหมาแม่งไปกัดชาวบ้านว่ะ เออหมาแม่งช่วงเนี้ยแหละมันอาจจะเป็นปีหน้าก็ได้แบบคุณอาจจะเลี้ยงหมาน่ารักหมาหมาปักหมาพันกระเป๋าอ่ะมันอาจจะเป็นไปได้ที่ว่า ทุกข์ใจเพราะหมาเพราะแมวเช่น แมวป่วย แมวป่วยแมวไม่สบายลูกป่วย เมียน้อยป่วยก็ได้หรืออาจจะสุนัขเนี่ยไปกัดชาวบ้านแมวหนีหายออกจากบ้าน ส่วนดวงผู้ชายอ่ะที่มีดาวพฤหัสมาอยู่ในเรือนเนี้ย มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกสาวและเมียน้อยเมื่อไหร่ผู้ชายทุกคนน่ะเมื่อดวงเมื่อผู้ชายทุกคนน่ะเมื่อดาวพฤหัสโคจรมาอยู่เรือนปุตตะเนี่ยจะชอบได้เมียน้อยหรือไม่ก็เมียท้องลูกสาวสวยน่ารัก เอ๋สังเกตจากญาติเอ๋อ่ะเขาตอนที่เมียเขาท้องอ่ะแล้วมันมีผู้หญิงสวยมาติดพันแล้วหลังจากที่เมียเขาอ่ะเมียเมียของลุงอ่ะคลอดลูกลูกสาว คนที่เป็นเป็นอ่าลูกสะใภ้อ่ะเขาบอกว่า เขาไปเขาเป็นคนชอบดูดวงอ่ะเขาก็บอกว่าเออมันมีคนทักมาเหมือนกันว่าถ้าถ้าผัว ถ้าเขามันมีคนทักเข้ามาเหมือนกันอะว่าเออเนี่ยถ้าถ้าผัวเนี่ยไปไปมีเมียน้อยเนี่ยส่วนใหญ่ผู้หญิงมักจะท้องผู้หญิงอะมักจะท้องอาจจะได้ลูกชายหรือลูกสาวก็ได้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นลูกสาวนะ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกสาว มีคนทักเหมือนกันว่าผู้ชายมันชอบไปมีเมียน้อยตอนที่ผู้หญิงกำลังท้องอ่ะมันเป็นที่ในเรือนในดาวในดวงของคนคนนั้นน่ะในดวงของคนคนนั้นน่ะมันจะมีเกณฑ์ได้เมียน้อย มีเกณฑ์ที่จะได้เมียน้อยมีเกณฑ์ที่จะได้ลูกสาวบางทีก็แมวที่บ้านตั้งท้องนะ บางทีแมวที่บ้านตั้งครรภ์เอ่อตั้งท้องเนี่ยแหละ หรือไม่ก็ไปเก็บสุนัขมาเลี้ยงอยู่ดีๆแมวแมวแมวจรจัดอยู่ดีๆแมวจรจัดนะเอาลูกมาทิ้งให้เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆแมวจรจัดเอาลูกมาทิ้งให้เลี้ยงห้าตัว มันก็เป็นจังหวะที่ว่าชาวราศีตุลเนี่ยคุณมักจะเดือดร้อนเพราะบุตรบริวารน่ะเป็นพิษซึ่งมันเป็นกรรมเฉพาะเจาะจงของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนลูกเนี่ยเกเรหนักเลยอะเมื่อก่อนลูกตั้งใจเรียนลูกเด็กดีลูกน่ารักแต่พอราหูอ่ะโคจรมาอยู่เรือนปุตตะปุ๊บผู้ชายบางคนเนี่ยเขาดุลูกมากเลยนะเพื่อนเอ๋เนี่ยพ่อดุมากทีเนี้ยช่วงมันมีช่วงที่ว่าเด็กมันเกเรอ่ะมันก็คล้ายๆเด็กสิบสี่เอาปืนไปไล่ยิงคนน่ะก็คือว่าลูกเนี่ยเป็นเด็กเป็นเด็กที่เรียนเก่งตั้งใจเรียนมากแล้วพ่อแม่นี่ดุมากลูกขอไปเตะบอลกับเพื่อนพ่อก็บอกว่าให้อ่านหนังสืออยู่กับบ้านไม่ต้องออกไปเตะบอลอ่ะทีเนี้ยเด็กมันเก็บกดไงแล้วช่วงที่ราหูเขาเรียกว่าเออช่วงที่ราหูเข้าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกราหูแทรกกลางเนี่ยก็คือลูกเนี่ยเกเรไม่ยอมเรียนหนังสือเลยกลายแบบเกเรหนักมากอ่ะมันเหมือนกับว่ามันเป็นกรรมของชาวราศีตุลนะที่จะเดือดร้อนเพราะบุตรบริวารทั้งหมาแมวทั้งสุนัขทั้งแมวทั้งลูก น้องชายน้องสาวปุตตะเนี่ยมันจะเป็นเรือนเกี่ยวกับบุตรบริวารลูกน้องชายน้องสาวน้องบุญธรรมคนใช้ลูกจ้างในบริษัทเมียน้อย คนใช้ในบ้านลูกจ้าง นั่นหมายความว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของบริษัทเนี่ยลูกจ้างอมตังเอาละบางคนเป็นเจ้าของร้านอาหารช่วงราหูเข้าเนี่ยทำไมเงินมันหายตลอดเลยลูก ลูกจ้างอมตังแต่พอแต่มันอาจจะมีคดีเพราะลูกได้เหมือนกันนะเช่น ลูกอะไปติดยาแม่ไปประกันลูกขโมยตังค์แม่ไม่รู้ว่าใครขโมยตังค์ไปแจ้งความหมายความว่าคือ คือราหูอ่ะมันเป็นเรือนมันเป็นดาวไม่ดีอ่ะถ้ามันไปอยู่ในเรือนที่ดีอ่ะมันจะไปทำลายเรือนนั้นเพราะราหูเนี่ยมันคือปลวกมันคือมด มันเหมือนแมงดามันคล้ายๆกับว่าลูกเต้าคุณอ่ะก็จะทำให้คุณอ่ะเดือดร้อนยกเว้นบางคนถ้ามีดาวเสาร์อยู่ในเรือนปุตตะสำหรับผู้ชายที่มีดาวเสาร์อยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยคุณอาจจะได้โชคลาภเงินทอง ได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทอง จากคนอายุน้อยกว่า คนอายุน้อยกว่าก็จะเอาโชคลาภเงินทองมาให้ หากหากดาวไม่ดีอ่ะสถิตในเรือนปุตตะแล้วได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดเกษตร ได้นวางเกาะตียางที่ดีเนี่ยมันก็จะให้โชคในภายหลังเช่นอ่าลูกบุญธรรมหรืออาจจะแม่บุญธรรมอ่าคล้ายๆว่าคุณอ่ะอาจจะเป็นแม่บุญธรรม และลูกบุญธรรมของคุณเนี่ย ไม่มีทายาทได้มรดกแบบฟุกๆจากลูกบุญธรรม บางทีคุณอาจจะมีลูกบุญธรรมอ่ะแล้วลูกบุญธรรมคุณอ่ะเกเรอ่าเมื่อก่อนเกเรแต่พอโตมาเนี่ยตั้งใจทำงานเขาอาจจะประสบประสบอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตกระทันหันอ่ะแต่เขาอาจจะทิ้งเงินก้อนโตไว้ให้คุณเนี่ยแปดล้านแปดแสนอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นไปได้นะอาจจะได้โชคได้ลาภจาก บุตรบริวารเพราะว่าเรือนปุตตะเนี่ยมันก็หมายถึง โชคลาภ สิ่งใหม่ๆสิ่งใหม่ๆโชคลาภการศึกษาสัตว์เลี้ยงผู้ที่มีอายุน้อยกว่า ผู้ที่มีอายุน้อยกว่านี่ก็รวมหมดเลยทั้งลูกเต้าเมียน้องเมียน้อย คล้ายๆกับว่าคุณก็อาจจะได้โชคได้ลาภเช่น ได้สิ่งใหม่ๆได้โชคได้ลาภได้สิ่งใหม่ๆเช่น ลูกจ้างเนี่ยซื้อของมาฝากลูกจ้างเกเรมากเลยแต่ลูกจ้างก็เออเนี่ย ช่วยให้ถูกหวยก็เป็นไปได้นะการที่ดาวราหูมาอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยคล้ายๆกับว่าคุณอาจจะถูกหวยหลังจาก สังเกตไหมว่าผู้หญิงที่ตั้งท้องอ่ะจะชอบถูกหวยเพราะว่าช่วงที่ผู้หญิงตั้งท้องเนี่ย มันจะมีดาวไปอยู่ในเรือนปุตตะเยอะช่วงที่ช่วงที่มีดาวพฤหัส ไปอยู่ในเรือนปุตตะผู้หญิงคนนั้นน่ะมักจะตั้งท้องลูกสาวและมักจะถูกหวยเพราะว่าเรือนปุตตะมันก็จะเป็นเรือนเกี่ยวกับโชคลาภการพนันหวยสิ่งใหม่ๆก็อาจจะมีคนแบบว่าเฮ้ยแบบ เหมือนสมมุติว่าคุณน่ะตั้งท้องอยู่อ่ะอยู่ดีๆแม่งก็มีคนแบบเอาโชคเอาลาภมาให้อ่ะเอออาจจะเป็นลาบข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างก็ได้หรืออาจจะเป็นมีคนซื้อของมาให้ซื้อของขวัญมาให้มีคนซื้อของขวัญของสวยงามเสื้อผ้าเครื่องประดับอ่าอาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงนั้นน่ะแบบเฮงอ่ะมีคนซื้อข้าวซื้อของมาให้ มีเสน่ห์ฉันมีเสน่ห์เหลือเกิน ถ้าพื้นดวงใครอ่ะได้ดาวกุมกันในตำแหน่งที่ดีอ่ะถึงจะเป็นดาวราหูอ่ะถ้าดวงใครก็ตามถ้าถ้าในถ้าดวงของคนคนนั้นน่ะ ได้ตำแหน่งดาวที่ดีและเป็นดาวคู่มิตรกับราหู ก็จะรวยนะรวยค้าขายรวยถูกหวยได้เงินจากการเล่นหุ้นรวยเป็นล้านอาจจะได้มรดกด้วย แต่ถ้าดูจากในไพ่เนี่ยคุณอ่ะจะร้องไห้น้ำตาไหลเป็นสายเลือดนะ แล้วก็มีคนคิดกลั่นแกล้งเนี่ย ให้ระวังคนอายุน้อยกว่าท่านจะต้องระวัง ท่านจะต้องระมัดระวังคนอายุน้อยกว่ากลั่นแกล้งคนอายุน้อยกว่ากลั่นแกล้งคนคนนี้จะเป็นชาวราศีสิงห์ราศีเมษ ท่านจะเดือดร้อนเพราะชาวราศีสิงห์กับชาวราศีเมษนะคะ ราศีสิงห์กับราศีเมษทำให้คุณเดือดร้อนมีคนคิดกลั่นแกล้งรังแกมีความเสียใจท่านที่ยังเรียนหนังสืออยู่เนี่ยเออเนี่ยใช่ใช่นึกออกแล้วดาวราหูอยู่ในเรือนปุตตะผู้นั้นจะเรียนภาษาต่างชาติได้ดีค่ะ เมื่อดาวราหูเมื่อดาวราหูโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะเท่าที่เอ๋เคยอ่านในตำราของอาจารย์อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน อ่าน่าจะอาจารย์ประภาพรมั้งในตำราอาจารย์ประภาพรกล่าวว่าเมื่อราหูโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะคนผู้นั้นเนี่ยจะประสบความสำเร็จในการเรียนภาษาต่างประเทศมีสิทธิ์ที่จะได้เพื่อนใหม่เป็นคนอายุน้อยกว่ามีดวงที่จะได้เพื่อนใหม่เป็นคนต่างชาติที่เด็กกว่าท่านมีสิทธิ์ตัวท่านน่ะท่านมีสิทธิ์ที่จะได้เพื่อนใหม่ อันนี้ก็จะเป็น ตำราเหมือนกับว่าการเรียนการศึกษาจะประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะท่านที่ เอ่อโชคดีนะที่ว่าไพ่ใบนี้มันจะเกี่ยวกับการเรียนไงก็เลยนึกออกราหูโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะเนี่ยท่านจะเรียนเกี่ยวกับภาษาต่างชาติค่ะ ไพ่ใบนี้ทำให้นึกออกเพราะว่าลืมแล้วล่ะเพราะว่า เอ่อโหราศาสตร์มันมีแขนงวิชามันอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างลืมๆบ้างต้องมานั่งทบทวนทีหลังบ้างทีเนี้ยการที่ราหูอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยท่านที่เกิดในราศีตุลกับชาวลัคนาตุลเนี่ยนะควรรู้ไว้เลยว่าสิ่งที่ท่านนะควรรู้ก็คือหนึ่งหนึ่งควรจะเรียนภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษเพิ่มถ้าท่านเป็นคนไม่ฉลาดเรียนแค่ภาษาอังกฤษเพิ่มก็ได้แต่ถ้าท่านน่ะเออเป็นคนเก่งมากเลยทางด้านภาษาเรียนภาษาญี่ปุ่นเพิ่มภาษาจีนเพิ่มบอกได้เลยว่าโอเคเพราะว่าญี่ปุ่นจีนเนี่ยเขาจะมาเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองในโลกอาเซียนอยู่แล้วเพราะว่า ธุ- ธุรกิจทั่วโลกเนี่ย คนจีนค้าขายเก่งสุด คนญี่ปุ่นก็เป็นคนที่เก่งทางด้านวิทยาศาสตร์ และคนญี่ปุ่นเนี่ยฉลาดมาก ให้คุณเรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม ภาษาจีนเพิ่ม ภาษาญี่ปุ่นเพิ่ม แล้วก็คุณอ่ะจะมีคนอิจฉาในความสวยของคุณนะ คุณจะมีปัญหากับพวกพยาบาล หมอนวด ผู้หญิงกลางคืน คุณกำลังรอความหวังอยู่อ่ะ คุณต้องการรอที่จะ คุณอยากจะคืนดีกับแฟนเก่า แต่จริงๆอ่ะ การที่ราหูอยู่ในตำแหน่งเนี้ย คุณก็ไม่ถือว่าเดือดร้อนอะไรมาก คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีคนอิจฉานะที่ว่าคุณอ่ะสวยหน้าเด็ก ผิวพรรณดี แล้วก็เป็นคนที่ผิวสวยผิวขาวอ่ะ มีคนอิจฉาที่คุณอ่ะเป็นคนที่หน้าตาน่ารักเนี่ย มีคนอิจฉาในความสวยของคุณ มีคนอิจฉาที่คุณผิวเนียนมากเลยเนี่ย ผิวขาวผ่องเนียน มีคนอิจฉาในความผิวพรรณผุดผ่องเป็นยองใย ผิว ผิวสวย ผิวเนียนเหมือนคุณนาย ผิวพรรณผุดผ่องเป็นยองใย ผิวเนียนผุดผ่อง มีคนอิจฉาในความ เอ่อ ผิวเนียนสวยของคุณ นางงามผิวเนียน คุณอาจจะเป็นนางงามผิวเนียนก็ได้เลย มีคนอิจฉาในความผิวเนียนนุ่มสวยของคุณ อะไรประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ